ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมคุณฟุ้งขายเกลือก็วันนี้ก็ จะนำส่งที่นครสวรรค์นะครับ วันนี้ก็ส่ง คันนี้เลยร้อยห้าสิบลูกนะครับเกลือก็ตอนนี้ราคาไม่แพงนะครับสามสิบแปดบาทส่งนครสวรรค์ก็ ที่อำเภอทุ่งทองนะครับก็ตอนนี้ก็ส่งที่อยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ ส่งถึงที่ครับแต่ว่าทางนู้นมีคนลงให้ด้วยนะครับ นี่ครับสั่งได้ก็นี่เลยคันนี้ได้ร้อยห้าสิบลูก นะครับ ก็ยังไงก็สนใจก็สั่งกันเข้ามานะครับเพราะว่าเกลือสมุทรสงครามเป็นเกลือน้ำเค็มนะครับเกลือน้ำเค็มที่มีเป็นน้ำเค็มทะเลโคลน นะครับ ทำแล้วก็ทำนาทำจากดินนะครับ เกลือจะไม่เค็มปีจะเค็มออกขมๆหวานๆนะครับซึ่งไปดองผักดองอะไรได้เลย ซึ่งเกลือเนี่ยที่เราขายเป็นเกลือดำเพราะว่าเกลือเราขึ้นมาเนี่ยมันจะมีขาวครับมันจะไม่ดำ นี่ดูได้เลย ท่านจะเอาไปทำให้เต็มไปดองผักดองปลาหรือทำปลาร้าได้เลยนี่ เกลือไม่ได้คัด เกลือเกลือดำที่ไหนนะนะเกลือขาว แบบนี้เลย
อ่ะมาช่วยทำเหรอ แต่อย่างนี้ไม่สบายอ่ะ ไม่สบายอ่ะ
มีกอกไปกี่ลูกกันนะ
ของของมันเท่าไหร่ไม่รู้ ไอ้นี่ไม่เต็มใจบ้างไง
นี่เลยนี่เกลือสมุทรสงครามแล้วก็ท่านใดที่สั่งนะครับก็ขอบคุณในในเพจ เกษตรผสมผสานนะครับ ขอบคุณมากครับอันนี้ที่ผมลงไปในเพจ เกษตรผสมผสานก็ก็ได้มีลูกค้าที่ สั่งกันเข้ามานะครับ ก็ได้ของแน่แน่นอนนะครับแล้วก็ชัวร์ปั๊บแน่นอนนะครับแล้วก็ของสมุทรสงครามแท้ๆเลยท่านสั่งเกลือดำแต่เกลือไม่ดำนะครับ เกลือก็จะประมาณนี้ขึ้นจากนาแล้วก็ สีจะแบบไหนก็แบบนั้นเลยเพราะว่าเราไม่ได้คัด แต่ถ้าเกลือคัดก็อีกราคาหนึ่งมันจะเป็น เกลือเขาเรียกเกลือกลางครับ ก็มีมีมีขาวแล้วก็ขาวป๊อตมีมีสองระดับแต่เกลือนี่ขึ้นจากนาก็ไปเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับลูกค้านะครับที่ สั่งกันเข้ามานะครับ ก็บอกเลยนี่ก็เกลือสมุทรสงครามแท้ๆเกลือน้ำทะเลแล้วก็ทำจากดินนะครับ เป๊ะๆชั่งทุกงวดนะครับสามสิบโล แป๊บกันเลยละ
โอ้ย ผมออกมาห้าทุ่มนะคุณอา มาห้าทุ่มสวัสดีครับ
ห้าทุ่ม โอ้
โอ้ขออนุญาตนะหน้าปวดปวดฟันหน้าบวม เพราะว่าบวม โอ้
โอ้ออกมาห้าทุ่ม
ห้าทุ่มเนี่ย วิ่งมันวิ่งได้เรื่อยๆไงมันก็เลย
สามสิบโล
สามสิบโล
สวยมั้งเนาะ
ค่าขนส่งก็แพง
เออ
นะค่าค่าเกลือเนี่ย ค่า ทำมาเนี่ย ไม่เหลือ แต่ค่าขนส่งค่าน้ำมันมาสองพันฝ่านู่น
เหลือไม่เท่าไรค่าไอ้ ขนส่งเนาะ
ค่าขนส่งค่าแรงโอ้โหแพงมาก
เออ ฮะ ปุ๋ยใส่มะพร้าว
เกลือครับเกลือดำเกลือเนี่ยนิยมใส่ไร่มัน
เหลือ
ใส่ข้าว ใส่ได้ทุกชนิดใส่บ่อปลาใส่อะไรแต่ต้องเกลือสมุทรสงครามนะครับ เพราะเกลือสมุทรสงครามเนี่ยเป็นนาดิน
เออ เออ
นาทำกับดิน แล้วก็
นี่ก็เอาที่มันก้นอยู่จะดินหรือปาดมานี่
โอ้เดี๋ยวเอาไปเอาไป ลองนะเอาไปดองปลา
เห็นไหน
ดองผักแจ๋วเลย
เออ
อันนี้แกะดู
ก็เห็นดูในโทรศัพท์แน่เลยไอ้หลงวะ
โอ้แจ๋วแน่เดี๋ยวเอาเข้าไงเข้านี้
กี่ลูกกี่ลูกเราเอาอ่ะ ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบลูกเท่าไหร่
เหลือห้าสิบ มาเลยนี่มีปลาทูแม่กองมาฝากครับมา
เออปลาเสือแม่กองรถ
นี่ ถ้าไม่อร่อยนะให้ว่าเลยละปลาทูแม่กอง
นี่ ทำเองหรือยังไงไอ้เกลือนี่
ไม่หรอกอ๋อเกลือเกลือผมทำเอง
ทำเอง
พ่อตาทำ
อ๋อ่
นี แล้วก็ผมเป็นคนขาย
อ๋อ
เห็นใครก็ขายเหมือนมาเที่ยวด้วยอย่างเงี้ย
เห็นหลงนั่นว่าพ่อตาทำ
อ่านั่นแหละนี่ปลาทูของฝากเป็นปลาทูแม่กองเลยนี่ลอง
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ลองไปทอดทานเช้าเช้าได้เลย อืม
อย่าของฝากคน
อ่า
ตัง
ผมเหมือนขายของแล้วมาเที่ยวด้วยไง กลับไปผมก็ต้องไปทำโต๊ะจีนต่อ โต๊ะจีนด้วย
อ่ะ
อ่าขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่านี่หมื่นนึง อ่านี่สองพัน
ครับ
รับก่อนนะ
ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
กลับมาเดี๋ยวไปดูแม่แม่อยู่โรงพยาบาล ไม่สบาย
ไป ที่กระดูแดดไปแล้ว ไอ้เข็มยังไม่มาอีกเหรอ
ลองลองลองแกะแกะแกะดูดินี่ถ้าอยากให้ขาวนะจะแบบว่าจะทำกินนะก็ละลายน้ำเกลือเนี่ยให้มันแก่ก่อนละลายให้มันเป็นน้ำก่อนให้เป็นน้ำเค็มแล้วก็ แล้วก็เอาเกลือเนี่ย มาละลายน้ำเค็มมันได้ขาว แต่ต้องละลายเพราะว่าถ้าน้ำเปล่าอะมันมันจะเกลือมันจะละลาย ต้อง ต้องเอาเกลือไปละลายให้เค็มก่อน อืม มีร้านค้ากลางหมู่บ้านเลยนะ ตรงนี้เรียกหมู่บ้านอะไรครับเนี่ย
น้องขาม
หนองขาม อ๋อ กินอะไรดี อ้าว
เดี๋ยวถ้ามันงามดีจริงๆเดี๋ยวพี่นางเขาว่ากันใหม่
ก็คนที่ว่าขั้นตอนที่ไม่เคยใช้ทดลองใช้เยอะ ทดลองใช้เยอะ ก็เลยนั่นๆกันมาคนที่ใช้จริงเขาได้ผลก็เลย ก็เลยนั่นๆกันมา แต่ถ้าถ้าเป็นมะพร้าวนี่ต้องใช้แน่นอนทีนี้ก็เลยเอาไปเอาไปใส่กันเลย ใส่เกลือใส่นาข้าวกันนะ ทีนี้ถ้าเป็นตัวเมืองก็นครสวรรค์นี่กี่กิโลครับเนี่ยไปนครสวรรค์
หกสิบ
หกสิบ
ออกจากนี่ไปหกสิบโล
อ๋อแล้วก็ถ้าอยู่นี่นี่ชานเมืองกันนี่ก็เขตติดต่อจังหวัดอะไรเนี่ย
เพชรพิจิตร
พิจิตรใช่ไหม
เพชรบูรณ์
แต่ไปนี้เพชรบูรณ์
อืม
เออมาพอดีเลยวะ โอ้
คนช่วยอ่ะ
รอ
โอ้โห
ลง
ไอ้เหี้ยมันจะมา มาตอนไหน
ลูกน้องกูหายไปเลยเนี่ย
ฮะ
มาทำอะไร
มันจะมามาตอนไหน
เห็นจะมา
เออมันจะมาช่วย
ลูกน้องเกงงานไปแล้ว
นึกว่าเขามาบ่ายมั้ง
ก่อนปลูกอะ เขาไถแล้วก็หว่าน
ไอ้ข้าวหรือหรืออะไร
ไอ้ไอ้เนี้ยมันเนี้ย เขาเพราะมันปลูกมันต้องไถก่อนใช่ไหมแล้วก็หว่านเกลือ
ลองพื้นไปนี่ อันนี้รถพื้นล่าง
ใช่กัน
ได้
จะโคตรไหม
ไม่โคนนะ
ต้องพื้นนี่เหรอ ระหว่างกันนี่
แต่ถ้ากันเหนียวก็ ขึ้นได้ชั้น ได้ชั้นเดียวพอ ยิ่งนานยิ่งดีเกลือ
แถวหรอ สองแถว
จิ๊บจิ๊บ
แถวละสามสิบ ผมถึงบ้านนี่ก็บายๆเนี่ย ค่าน้ำมันก็ สองพันห้าเนี่ยมองแล้วกะแล้วสองพันห้านะค่าน้ำมัน ไปกลับ
กี่กิโลนะไม่เป็นพันเลย
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงพันมันตกสี่ร้อย
อืม
โอ้ถ้าพันผมไปส่งนครพนมมาลูกร้อยร้อยสามสิบ
อ๋อ
แล้วก็นครพนมแปดร้อยกิโล แปดร้อย
ไม่ระเบิดมาแล้วไง
แล้ว
เกลือนี่ประโยชน์มันครอบคลุมครอบจักรวาลเกลือเนี่ย
เนี่ยเพิ่งไปกัน ไม่ได้แจ้งแล้ว กลับมารถไม่ติดยังไงวะ
อืม
ไม่ได้ยังไงแต่นี่มันเคาะไปแล้ว
นะครับ นะ
บ่ายไปไหนไหม
มา
ได้พาไปหาหมอดำ
อืม
มา
จังหวะ
มานี่ก่อน
ด้วยนะ
ฮะ
มาจังหวะพอดีซะด้วยนะ
อืม
ดีแล้วมาตอนเนี้ย
น้อยหน่อยก็หมดแล้ว
อืม
เดี๋ยว
หมาหาหลุมได้ข้าวหน่อย หมาหาหลุมได้ข้าว
เอามา
เฮ้ย
โอ้ผมเทีย
หัวหางดิ อะไร
ต้องผมวางเทีย
ไประเบิดมาเร็ว เดี๋ยวเพิ่งออกไปเมื่อกี้